ครับผม
ทุกท่าน
ตาม
มาตามชุด
ฝันมาที่เนาะ
แนวทางโค้งสุดท้ายของพ่ออันที่แรกๆพ่อแรกๆอันพ่อฝันจังไดก่อนที่เฮาออกคลิปแรกไปคลิป เริ่มแรกเลย
แรกมันฝันมาได้เฮียนหลังเขา
ครับ อืม
บ้าน
ฝัน
ฝันว่าได้ซักเสื้อ
บ้านบ้านเก้า
หัวซักเปียงนะ
โอนฝันเห็นอันเฮือนเสาซักลากอยู่เก้าต้นบ่หรือว่าจักต้นก่อน
บ่อันนั้นมือแรกออก
เออเออมันออกอืม
เออมือเล็ก
แม่น
ว่าว่าหลังเนาะ
บ่เอาว่ะ
เพราะว่าอัน
เอาตอนไหนเอาตอนที่ว่า
เอาตอนนี้นะเอาตอน
ฝันเห็น
ซักเปียนี่นะ
ผู้ใหญ่บ้านซักเสื้อให้
เออ
โอ้ อ่า
มาในมาฝันมือเคลื่อนบ้านถิ่น
เออ
อืม
เออวัดพระใหญ่ว่าหั่น
เออ ไหว้พระแล้ว
โอ้
นอน
ครับ
ฝันว่า ผู้ผู้เก่า
ครู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เออ
ตอนพ่อไปเรียนหนังสือนั่นบ่
เออ
เอ๊ะหมวดควรพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นคือ
โอ้ ป่านนี้เราฮอด
ฮะหมวดควรพ่อคือจังบอกเรื่องคู่อยู่
เออ
มาเนี่ย ผู้คนนั้นล่ะ จากมาแต่ใจเลยผู้สอนข่อยไปกี่ละ
โอ
อ่า
้
วัดปฐมบ่พ่อ
คนบ้านเก่าเออ ตะกี้มันเขา
ฝันคือแม่แต่บ้านเก่า
ที่สั้นนั่นเนาะโรงเรียน
เออ
โอ
เออ้ ปสั้นปสี่มีฮอดสั้นปสี่
เออ
เออ
เดี๋ยวกี้สูงสุดเลยเด้
เออสูงสุดแล้วมีสั้นปสี่นั่นล่ะ เออ
มานี่ละแล้วเรามา มา เรียกเสื้อข่อยเลยบาด
เออ
เออ
นายนายสุพรรณมากัน
ครับ
อืม
ครับรถข่อย
<laughs> อันนี้คือจังสมัยนักเรียนน่ะสิพ่อ
เออ
เออรายงานตัว
ครับเลยเด้
อ่าเมื่อในวันสำคัญเด้อว่าสั่น
เออ
เออ
วันที่สิบหก วันครู
โอ้
เจ้าขึ้นมาร้องเพลง
โอ
เราว่า
้
อื
ขึ้นมาร้องเพลงคือว่า
ม
เออ
เราว่า
อืม
ไปก็ขึ้นไปแล้วก็
เพิ่นเอิ้นนายสุพรรณเอิ้นเด็กชายสุพรรณพ่อ
นายสุพรรณ
โอ้บ่เอิ้นนายสุพรรณอยู่
เออ
เออ
อืม
แต่ว่า
มาห้องเพลงติ
เออมาห้องเพลงเจ้าเมื่อในวันสำคัญมาสั่น
โอ
อื้ ม
ปหลงว่าอยู่มีอยู่แล้วเดี๋ยวร้องเพลงไหนเนาะ มาเนี่ยวันที่ เนาะอันนี้เนาะเราว่าวันที่สิบหกนะ
อ่า
เดี๋ยวเราบอกว่า
อืม
เพิ่นเอาที่สิบหกได้สิ
วันครูวันที่สิบหก มันมาที่
ครับ
ครู่ผู้นั้นบ่พ่อ
เออผู้คนนั้น
อ่านายสุพรรณ
เออ
วันนี้วันครู
เออวันครู
อ่า
ออกมาร้องเพลงให้ครูฟังหน่อยติบ่
เออ เออแต่ว่าวันสำคัญวันสำ
วัน
วัน
ว่า
โอ
สำคัญ
วัน้สำคัญวันครูวันที่สิบหก
วันเออวันที่สิบหก
ครับ
ระบุพร้อม
เออเราบอกว่า
อ่าตามที่จริงมันเป็นวันวิสามันบ่พอว่าหั่น
เออ
อ่ามันเป็นวันพระมันบ่ วันสำคัญคือกัน
เออ
แต่ว่าครู <laughs> เคยสอนในสมัยตะกี้
เออพูดเลยว่าวันสำคัญวันวันครูเด้อมือ
อ่าวันครูเพิ่นว่า
เออเออวันมา
อื
อืม
ม
วันครูเด้อวันที่สิบหก
ครับผม
เจ้า โตขึ้นมาร้องเพลง
เออ
เออ
โอ้
<laughs> น่าจะปั้นมาร้องเพลง
เออ
โอ้บ่ร้องเพลงเตี้ยได้ร้องบ่ล่ะพ่อ
แต่วันนั้นมาร้องอย่างเงี้ย
สะเดิดก่อนเลย
ว่าวันที่สิบหกนั่น
อืม
ก็เดิน
ปาดโทษ
ตอนนั้น
อืม
หนึ่งหก
หนึ่งหกตกกลับก็ได้ขั้นบานดอก
ป๊าดมาอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอันบกกลับอีกแล้ว
เนาะ กลับก็ได้ว่าก็แล้วแต่ที่กลับ
เออ
อียาบอกงวดก่อนบอกเจ็ดเก้าบอกกลับบ่ต้องกลับออกเจ็ดเก้า
อ่า อืม
บอกว่าบ่ต้องกลับเจ็ดแปดออกเจ็ดแปด
อืม
งวดนี้พี่น้องบอกว่าบ่ต้องกลับหนึ่งหก
อืม
มาก
อืม
มากรักแม่
เออเพราะว่าวันสำคัญ
วันสำคัญวันคู่วันที่สิบหก
อืม ครับ
วันจะมันมา
อ่า โอ้ฝันได้เป็นตัวด้วยเต้น
อืม
เขามาหลายก่อนแล้วแม่นว่าพ่อฝันได้เป็นตัวลักษณะนี้
ขั้น อืมขั้นเดียวสามตัวนะ
โอ้
พวกว่านั่นมัน
หึ
เราตายแล้วเนาะ
อ่ะ
อ่ะ
ตายแล้ว
ครับ
เราเป็นผู้เฒ่า
ครับ
ผู้ผู้เฒ่า
ครับ
อืม
ตายแล้วผู้นั้น
อืม
เขาเก้าใส่ก็ได้ขั้นว่าเราจะเป็นหนึ่งศูนย์ใส่หนา
โอ้ตายแล้วก็สิเป็นศูนย์เนาะพ่อ
เนาะ
ศูนย์หนึ่งหกเนาะ
ศูนย์หนึ่งหก
โอ้ศูนย์หนึ่งหกติพ่อ
เออไป
โอ
ศูนย์หนึ่งหก้เก้าหนึ่งหก
เออเขานั่นว่าเราเราเป็นผู้เฒ่า
ครับ
ครับผม
อืม
อ
ศูนย์หนึ่งหกืเก้าหนึ่งหกบ่พ่อ
ม
เออเขา
อืม
อืม
นี่แหละเพราะนี่แหละว่า
ตัดออกมาก็สิเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าตัวพี่น้องหนีหนีบลอด
ห่วยตัวเน้นๆคือพ่อคือหนึ่งหก
ความฝันเก่าเลย
หนึ่งหก
กลับไปก็มาก็ได้จนสามตัวโคโลเฮ้อ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ
เออ
อืมก็สิเอาไว้เพิ่นว่าเออหนึ่งเก้าหายไปไสอีกล่ะ
หนึ่งศูนย์นั่นเลยพ่อวันหนึ่งศูนย์เลย
อืมเออ
ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะพ่อ
แม่นเพราะว่าชุดตรงวันฝันฝันเด้ฝันฝันเนี่ยเกี่ยวกับเสียร้อยหนึ่งนั่นเด้
เออแม่นแม่นอีหลีเด้อเนาะ
แม่น
อืมก็สิว่าอ้าวก็สิว่าอีกเด้
หมดไปหมดมาบนนี้เลยตัวเก่า
เออ เออ
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนฝันว่าได้
อืม
มันมาไปหาปลาบ่ได้
ฮะเป็นไงบัดนี้
ฝันว่าไป
ไปหาปลา
เอามาคืนนี่
อันนี้ฝันแต่เจ้านั่นถิ่นคนเดียว
โอ
อืม้
ครับ
อ่า
ที่บอก
อืม
อืม
แล้วนี่เมื่อคืนนี่ไปหาปลาบ่ได้หรอกแมวถึงแลนมันยุ้มกินเคลียกิน
วาย
ว่า
โอ้
โอ้มื่อคืนไปไปซื้อแขไปใส่เบ็ดปะ
แมว ว่าไปหาไต้หาไต้ปลา
เออ
ขึ้นไปวัดเนี่ยกู้เนี่ย
อ่ะ
ครับ
กู้อยู่บ้าน
ครับผม
งวดไปบ้านเก่าอยู่แล้วพี่น้อง
บ้าน ขึ้นไปวัดเนี่ยกู้หลุดมีแมวหน่อยถึงแลนนั่นหมุนกิน
โอ้
เออ
แมวอยู่ตีน
ก็เลยย่างไปหาปลา
อืม
ย่างไปปลาน้ำใสก็จะบ่มีวัดป่า
นะ
อืม
บ่ได้
โอ้
อืม
บ่ได้หยัง
วาย
สู่ฝันแรกว่าได้
มันสิได้บ่ล่ะพ่อ
ฝันแรกยังเป็นตัวเป็นตนกว่าเอาอย่างแม่งหนุ่มหนุ่มตีนในหูเมือเจ้
ว่าได้
อืมแมวแมวอยู่นุ่มตีนบ่ก็ได้บ่
วันนี้
<laughs>
หลายๆตัวเนี่ยตามมาตัวใดก็
เออ
มันมักสิบหกนะ
อุ้ย
มักสิบหกครับสามตัวศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านศูนย์หนึ่งหกนี่ระวังน้ำเนื้อพี่น้อง
เก้า เก้าหนึ่ง
เออ
ถ้าพี่น้องตัดเลนระวังมันมาตัวเก่า
เออ
เก้าหนึ่ง
ระวังก็คือระวังกลับมาเป็นหกศูนย์
เก้า เก้าหนึ่งหก
อืม ไม่กลับเอาอยู่นี่แล้วหนึ่งศูนย์หก
อืม
ศูนย์หกหนึ่งเอาอยู่นี่แล้วหมุนเอาอยู่นี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ไปตัดออก
สองตัวกับสิบหกก็รอหันตัว
อ่า
เท่านั้น
เหลี่ยม
สิบหกกับสิบเก้าคนตัวเนาะที่มีหยัง
แมน
สองตัวก็ได้
ครับ ครับสิบประมาณ
เออสิบคนหล่นเลยสามตัวก็มีหนึ่งศูนย์มีหนึ่งหกหนึ่งเก้าคนตัว
อืม แมนตัดไปตัดมาก็ได้แค่สามคู่
เออคือมันที่เป็นเจ็ดโอ้ว่าไปหลายเนาะ
อืม
ว่าไปหลายเถอะ
ไล่ไปไล่ไปเลยเนาะ
อืมไล่ไปหลายมันยังหลาย
เอาวัดสำคัญคือวัดคู่คนว่า
เออ
เออ
วันสำคัญเด้
อ่า
เออ
เนาะ
อืม
เดียวโครู้นี่ละ
เออเดี๋ยว
อืม
เราเราบอก
อ่า
ครับผมอืม
วันสำคัญคือวันคู่
อืม
มา
วันเชื่อวันคู่สิบหกคนเนี้ย
นั่นแล้ว
อืม
สิมีหยังเนาะ
พอแล้วก็ว่าสิบหกก็ได้บ่ต้องกลับก็ได้แล้วอ่ะ
เออ
ตามที่จริงมันเป็นวันที่ยี่สิบสองนี่บ่
เออ
แม่นบ่
ประมาณ
น่ะ
วันที่นี่
วันศีลมันสี่ยี่สิบสอง
วัน วันศีลไงว่าหั่นนะ
เออ
แม่น
อืม
แต่ว่าพ่อฝันมามันเป็นวันคู่
แม่น
อ่า
คนมาบอกว่าเป็นวันกู้
อ่า
วันที่สิบหกเออว่าท่าน
ครับ
ผู้สอนเรียนสมัยอันเป็นประถมเป็นนักเรียนที่
อืม
อืม
พ่อ
ตอนตอนพ่อเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นน่ะ
เออ
<laughs>
โอ้คนน่ะ
ตายยักษ์สมัย
แต่ว่าขึ้นมาร้องเพลงเดียว
โอ
เออ้
ว่า
วันสำคัญได้เหมือนวัน
ครับ
วันที่สิบหก
อืม
อืม
วันที่สิบหกเป็นวันสำคัญว่าติ
อืม
อืม
อืมนี่แหล้วตัวสำคัญเนาะ
ยังก็
เนาะตัวสำคัญ
บ่ต้องกลับก็ได้คุณตาเราอ่ะ
เออ
อืม
บ่มันออกมาหันออกเขาบอกครับ
อืม
โอ้ครับผมบ่
อืมเรามั่นใจอะไรไปเนาะ
เมื่อได้หรอ
เออ
แบบจะ
บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีทุกท่านไปพิจารณาเอา
แต่ละว่างานมันออกหกเนาะ
ครับ ครับผม
หกหนึ่ง
หกศูนย์
หนึ่งหกแต่ก่อน
โอ้หกศูนย์เนาะ
ครับผม
โอ้มันก็ขามมากงวดนึง
ศูนย์
เออ
วนที่นี่เลย
หอดบักเก้าศูนย์เนี่ยเขา
ขามมา
เออ
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็
ครับ
ตาย
วนมาหาเก้าเจ็ด
เออ
ครับ
ตายอยู่ว่าไป
เออ
ศูนย์ในเลข
นี่บ่มุมเลยเจ้เออ
แต่ว่ามันต้องคืออีโนอีอยู่เนาะฝันว่าแม่ไปขับรถรถไอ้
อ่ะ
เออ
อ่า
แบบนี้ที่หนึ่งหก
อ่า
เอารถอ่ะทะเบียนที่แม่ครับอ่ะ
ทะเบียนหนึ่งหกกับหกสี่
เขาเขากันแล้วก็เรียน
ที่นั่นฝันถึงว่านั่นที่นั่นฝันมันถึงหนึ่งหกนี่ร้าน
เข้ากันพอดี โอ
เออ
อืมค้รับผม
กับรถคัน
มันบอกไม่เหลือ
อ่า
ของลูกชายแบบนี้น่ะ
กัน
เออ
โอ
มาเข้ากันพอดีกับงวดนี้
้
ไม่ใช่ว่ามันก็มาเขาไม่เขา
อ่า
ครับอืม
นี่บนหลอดอะไรต่าง
บอกว่า
อันนี้ล่ะเอานำเอานำคุณตา
อ่ะให้ตายกเว้น
ฝันว่าเจ้า
ดวงเฮงเฮานี่ล่ะ
อืม
ขับรถ
ครับผม
ให้ตาดวงเฮงยกเบิ้งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางคุณตาครับพี่น้องครับ
พ่อครับ
อื
ฝากไปเป็นแนวทางไปลองเอฟซีทุกท่านไปพิจารณาเอา
ม
มีตอนนี้
ครับผม
ครับเราบุตรครับ
ผู้นี้ เออ ผู้ที่กลับก็กลับเอาเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ซื้อคันซื้อเลขบ่กลับตับแตกนี่แม่นบ่
โอ้ยแบบว่าครับว่าอวยหัวอวยหางมันคือคือคน
เออบ่ บ่
อืม
บ่คือคุณแม่คุณแม่เนี่ยตรงๆเลย
คุณแม่แล้ว ของคุณตากับเจ็ดเก้ากับเก้า
เอ๊ะมา
เออ
เจ็ดเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าออกเจ็ดแปดกับเจ็ดแปด
อ่า
ฟัง
มักตัวไหนออกตัวนั้น
ครับ
บางหันเก้าศูนย์กับบ้านเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์นี่
อ
เอาเอฟ
ืม
ซีที่ไปแปลเอากับแปลเด้อครับเด้อแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่าหนึ่งหกตัวเดียว
อืม
มักแข็งๆสู่สามตัวกับศูนย์หนึ่งหกว่าซั่น เพราะว่าครูผู้เพิ่นอ่าสอนมาเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ก็เสียชีวิตแล้วเนาะครับว่า โดนแล้ว จักจ้ามไหนเนาะแม่
อยู่
อืม
แต่บ้านมาอยู่บ้านใหม่
ครับก็ที่ว่าตายกันนะครับ เอฟ ซี ครับเสียชีวิตกับตายเนี่ยตายก็คือศูนย์เนาะครับเนาะ
อืม
พ่อยับไปทางเล็กน้อยพ่อ
อันมา
ครับผม
มา อันมาเล่าต่อโอ้
ครับ
ก็ได้นั่ง
ใช่ครับพี่น้องครับ
ครับผม
ย่างไป